คบกับนะครับคนมีลูกแล้วนะครับ เชื่อว่าสมัยเนี้ยนะครับ โอกาสที่คุณจะเจอกับคนที่มีลูกแล้วครับ เยอะกว่าสมัยก่อนนะครับ แน่นอนฟันธงนะครับ และทีนี้เนี่ยยังไงนะครับ มันก็จะเกิดคำถามและคบได้ไหม นะครับเออต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกแล้วกันนะครับ จากสิ่งที่ผมเนี่ยเจอมานะครับ เรียกได้ว่าก็หลายคนอยู่นะครับที่มีลูกนะครับทำไงได้คนมีลูกมันแบบมักจะเด็ดกว่าเสมอนะครับที่ผมเจอมาเออนะครับ มันก็เลยแบบเออนะก็ไม่ไม่ติดอะไรอะนะฮะอย่างแรกเลยนะครับเข้าเรื่องนะครับ แน่นอนนะครับที่คุณจะต้องเจอนะครับคือเรื่องเวลานะครับ สมมุติคุณไปคบกับคนที่แบบไม่มีภาระครับ แน่นอนว่าว่าเวลาเหลือๆนะครับทำงานไปหาคุณเดทอะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปคบกับคนที่มีลูกแล้วครับ แน่นอนเลยนะครับว่าเวลาครับต้องแบ่งไปให้ลูกเขานะครับ อย่างน้อยสุดๆมันก็แบบครึ่งๆนะครับ คุณจะแบบมานั่งเจอทุกวันนะนะฮะมันแบบมันไม่ได้แน่นอนอะถูกปะนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าคุณเป็นคนติดแฟนนะครับ อันนี้ทำใจไว้ได้เลยนะครับ ที่จะเจอคำพูดแบบก็อยากอยู่กับลูกบ้างอะไรเงี้ยไม่มีเวลาอยู่กับลูกเลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็อย่าน้อยใจไปนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณแบบจะต้องแบบต้องการที่จะคบกับคนที่มีลูกแล้วนะครับ ต่อมานะครับ คุณจะต้องรักเด็กนะครับ อันนี้ก็เลี่ยงไม่ได้เนอะนะครับ เพราะถ้าคุณแบบเข้ากับเด็กได้เนี่ย เรื่องถัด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 ไปเนี่ยนะครับ สบายนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุของลูกเขาแล้วนะครับ ว่าเท่าไหร่ปรับตัวง่ายหรือยากนะครับ แต่บอกเลยนะครับ ถ้าคุณแจ็คพอตนะครับ เจอเด็กสักแบบ สามสี่ ขวบ หรือแบบช่วงแบบยังไม่เกิน เจ็ดแปด ขวบวัยกำลังเล่นนะครับ แน่นอนเลยชีวิตคุณจะต้องฮาร์เบอร์แลนด์ต้องเข้านะครับ คุณเหนื่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องแบบมีฝึกป้อนข้าวอะไรพวกนี้นะครับ มาแน่ๆนะครับ ลองคิดดูว่าไหวไหมนะครับ ต่อมาอีกนะครับ อันนี้เลี่ยงไม่ได้นะครับ แบบโคตรได้โคตรแบบโคตรไม่ได้แน่นอนเลยนะครับ ก็คือเทศกาลนะครับ ถ้าคุณคบหรือทางนั้นเขาเปิดใจแล้วครับ ถึงขนาดโอเค พามาอยู่กับลูกเขาก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้แต่ถ้าเกิดแบบยังแบบคิดเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนเนอะอะไรเงี้ย อันนี้คุณจะต้องเจอแน่ๆครับ ไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ คือยกตัวอย่างนะ วันปีใหม่นะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ว่าแบบแม่ๆหรือพ่อๆทั้งหลายเนี่ยก็อยากมีโมเมนต์นี้นะครับ แบบดูพลุอะไรเงี้ยเขาดาวกับลูกนะครับผมเออในวันปีใหม่แบบเก็บไว้เป็นแบบความทรงจำอะไรเงี้ยพอช่วงเด็กนะครับ ช่วงน่ารักนะครับ มันก็อยู่กับพวกเขาได้ไม่นานนะครับ แถมเด็กจะโตเอ่อแถมเด็กแบบเหมือนว่าก็จะได้แบบไม่มีปัญหาด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเอ้ยคนอื่นแบบมีพ่อแม่เขาดาวแต่ทำไมพ่อแม่เขาหายอะไรเงี้ยตรงเนี้ยนะครับก็ต้องแบบคุณก็ต้องแบบเข้าใจเขาให้แบบมากๆมากๆเลยครับว่าโอเค ทุกวันมันก็เป็นวันสำคัญได้นะครับ ไม่ใช่ว่าน้อยใจทำไมแบบวันสำคัญพวกเนี้ยตามเทศกาลพวกเนี้ยเออเฮ้ยคุณเอาเวลาไปอยู่กับลูกหมดอะไรเนี่ยนะครับ แล้วคุณจะต้องอยู่กับเพื่อนเหรอในวันสำคัญนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นน้อยใจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบเครียดเนี่ยครับผม ว่าข้อเนี้ยมันเป็นปัญหาสุดเลยนะครับที่แบบเท่าที่ผมเจอมานะเออเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นแบบสามอย่างสามข้อแล้วกันนะครับหลักๆเลยนะครับเออว่าแบบถ้าคุณเจอหรือคุณคบกับคนที่มีลูกแล้วครับคุณจะต้องรับกับพวกเนี้ยครับผมให้ได้นะครับคือยังไงคุณต้องเจอพวกเนี้ยครับแน่ๆนะครับแต่ถ้าที่ผมบอกไปครับคุณรับไม่ได้นะครับก็หาคนใหม่โลดนะครับเพราะถ้าคุณเข้าไปคุยเล่นๆนะครับอันนี้ก็อยากให้นึกถึงเด็กนะครับเออก็เดี๋ยวแบบอารมณ์แบบว่าเฮ้ยวันนี้มาคนนี้อีกแล้วเหรอวันนี้มาคนนี้อีกแล้วเหรอนะครับเดี๋ยวเด็กมันจะงงได้นะครับว่าทำไมแบบอยู่ดีๆมาอยู่ดีๆหายไปนะครับก็แค่นั้นแหละครับปัญหาที่แบบว่าน่าจะเจอกันนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็อยากออกมา เตือนกันเพราะว่าสมัยเนี้ยมันแบบมีเคสแบบเนี้ยเยอะนะครับก็อยากให้คิดตรงเนี้ยเยอะๆมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากคบกับแบบคนที่ มีลูกแล้วเนาะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ OpenChat นะครับกลุ่ม OpenChat นะครับแล้วก็ Official Account ตาม Link ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ